โอ้ บ่เห็นกับพี่น้อง ตัวนี้บ่เห็นกับ นี่ เฮาใส่บ่อนนี้มื้อวาน สงสัยต้องแม่นหนูใหญ่พี่น้อง มันมันพากับหาย นี่นี่โอ้โอ้นี่ป้าโอ้ถึกสองตัว <laughs> เอ้ยนี่เบิ่งหางเบิ่งหางความใหญ่นี่ครึ่งโลครึ่งโลพี่น้องเอาสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะมื้อนี้เป็นเวลาเช้าเนาะตอนเช้าเฮาไปยามกับเด้อเนาะมาลุ้นนำกันว่าสิถึกหรือบ่ถึกเนาะมื้อนี้มานำกันสองคนเนาะทีมงานอ่าบ่าวมือคีย์บอร์ดบ่าวพรเอามาพี่น้องโอ้เรียบร้อย <laughs> นี่อืมปาดโธ่บ่ลายใหญ่ห้างพี่น้องเมื่อปิ้งคือเก่าเก็บมาเบิ่งลานต่อไปเด้อโอ้มาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ตัวผู้พี่น้องนี่บักใหญ่เลยลานต่อไป
มามาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
นี่บอนเฮามามื้อวานเนาะ
มา โอ้ขับบ่เห็น
เว้นกลับดิอ้าวกลับกลับอยู่ไส
อ๋อ เอ้ยอยู่นี่
อ้าวอยู่ทางอยู่ทางพี่
มามามา
เบิ่งเก็บเก็บเก็บพี่น้องเก็บ
เออเบิ่ง เออตัวแม่ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า เฮ็ดเมนูอย่างดีปิ้งบ่
อ่า เฮ็ดปิ้งเด้อ
นี่ สามล่างได้สองตัวมาลุ้นต่อไปเด้อโอ้พี่น้องอันนี้ก็ถึกแล้วอู้มันมันมันนี่คือมันมันพี่น้องเอาเก็บใส่ถุงเนาะแล้วมาลุ้นล่างต่อไปนี่โอ้เบิ่งกลิ่นแรงไตรลักตัวนี้บ่ถึกพี่น้องโอ้โอ้ตัวนี้ก็ถึกพี่น้องนี่มืดอยู่ใส่อยู่เที่ยงนาหน่อยคอยหักว้าเบิ่งหนูพุกกัดเมื่อคืนนี่หนูพุกตัวใหญ่แหละแบบนี้นะว้าเบิ่งกัดกกเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้หนูพุกนี่นะโอ้โอ้โอ้พี่น้องถึกแท้ๆหนูพุกโอ้เอ้ยเอ้ยโอ้ถึกตีนพี่น้องอืม <coughs> โอ้เกือบหลุดพี่น้องหนูพุกหนูพุกโอ้โอ้นี่นี่เกือบหลุดโอ้ยนี่อ๋อตัวบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้ยนี่หนูพุกหนูพุกหนูพุกพี่น้องนี่ถึกตีนป้านี่โอ้เรียบร้อยพี่น้องหนูพุกป้าโอ้ยังเป็นพี่น้องนี่โอ้หนูพุกตัวเบิ่งแม่ห้างนี่ป้าความใหญ่เลยห้างนี่ ตัวนี้บ่ถึกพี่น้อง นี่ใส่หนูพุกมื้อวานนี่ ขี้บักใหญ่เลยนี่เบิ่งขี้เด้อ นี่มันขี้นะ เบิ่งรุ่นรุ่นต่อไปเนาะรุ่นนำกันรอบต่อไป โอ้เบนกลับพี่น้อง ตัวนี้เบนกลับ เบิ่งสงสัยจะแม่นหนูใหญ่อีกแหละหนูพุกอีกแหละโอ้หลายหลังเมื่อจ้อยสงสัยต้องแม่นหนูใหญ่พี่น้อง มันมันพากับหาย นี่นี่โอ้โอ้นี่ป้าโอ้ ถึงสองตัว <laughs> เอ้ย นี่ เบิ่งห่างเบิ่งห่างความใหญ่นี่ ครึ่งโลครึ่งโลพี่น้อง อู้ นี่ใส่บนนี้มือวานนี่ นี่ใส่บนนี้ แล้วก็ พากับพายพุ่นหอดพุ่น เบิ่งหอบต่อไป โอ้ตัวนี้ก็ถึกแต่ว่าถึกหนูน้อยพี่น้องถึกหนูน้อยโอ้ นี่ก็บ่น้อยแหละใหญ่สุด อืมเก็บเก็บเก็บ โอ้มื้อนี้มาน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  เบิ่งผลสุดท้ายเด้อสิให้ทุกคนเบิ่งว่าได้เท่าใดนี่ หนูพุกตัวนี้ อันนี้ก็แม่นหนูพุก มาลุ้นนำกันลุ้นนำกัน โอ้ล่างตัวนี้ก็บ่ถึกอีก บ่อนเฮาใหม่โอ้ถึกพี่น้องโอ้ นี่ โอ้ ตัวใหญ่คือกันตัวผู้ นี่ ขาวจวดเลย ป้าตัวผู้ ป้าปิงปิงพี่น้องมื้อนี้ มา โอ้ มื้อนี้พามือคีย์บอร์ดเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว
ไปยามกับ ไปยามกับกับมานอยู่พี่น้องนี่มือคีย์บอร์ดบ้าพ้อดเนาะ
โอ
นี่หนูพุกพี่น้องตัวบักใหญ่เลย
เบิ่งเฮาก็ได้
นี่ ตัวนี้ห้าขีดตัวนี้ก็ห้าขีด อ้า อ้าบาบอดก็ได้กัน นี่มือคีย์บอร์ดก็ได้คือกันเนาะ
เด้เด้มามามา
ปลาสามตัวนี่
อ่า
ปลาตัวนี้ฮอดครึ่งโลพี่น้อง นี่นี่ คักเออ
อ่าคักคักบ่ดีเออ
หนูพุกหนึ่งสองสาม มา